สำบายดีพี่น้องพ่อยุทธเฮ็ดหยัง พ่อยุทธสิเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้ว
รับอันสร้าง เลี้ยวเดี๋ยวว่าสิชวนกันไปรับอันเห็ด
พ่อตกเขาทั้งเขา
เห็ดล้างน้ำ
ขอทั้งในแม่
ไปเปลี่ยนอาชีพใหม่แล้ว
หยัง
สิไปเฮ็ดรางน้ำแล้ว
ต่อไปอ้น
บอกว่ามันบ่ทั้งเขาแม่
อ้นทั้งเขา ขอต่อทั้งเขามันปะ
เฮ้ยอัน คมลงบ่ได้มันสุบบ่ได้
แล้วเราค้อนเนี่ยเอาค้อนมากันนะโอ้อันนี้เป็น
เอาก่อนเอาลงแล้ว
พ่อยุทธเอ้ยนั่นนั่นนั่นเจ้า
ไม่เป็นไรหรอกฉันชินอยู่กับพวกนี้อยู่แล้ว
เอ้ยอย่าว่าเพิ่นสิ ลงมานี่บ่ผู้น้อยๆเด้
คมโตขาวลงมาไหมพ่อ
นี่ยัง
มันอยู่มือคมอะไร
เอาควัน มีควันบ่เป็นยัง
อีแม่ยกยกดาบขึ้นสู้ขึ้นยกยกดาบสู้ขึ้น
บิด
เอาเอายุ่งยุ่ง เออนั่น เอาเอาได้แล้วได้แล้ว
นี่พ่อบ้าน
บิดไปเนี่ย
เอา
มานี่มาเลยบ้านนี่ชัดเจนแล้ว
ได้ไป
เห็นที่นี่ตั้งแต่เที่ยง
ไปไปเนี่ย
จับแหน่เสานั่นน่ะ
ถอยขึ้นนิดนึงเด้อ
เนี่ย
บ่แม่นหม้องง่อย
มันไปยากไหม
นี่ยัง
ไป
เดี๋ยวพ่อถอยนิดนึงเดี๋ยววะ
ไหนไปเนี่ย
ยัง
มันสิหักบ่ล่ะเป็นตาแตกบ่ล่ะ
เดี๋ยวนี้ อีก ประมาณเครื่อง
โอ้
แห้งแห้ง
เฮ็ดแรงแท้
ไหนไปเนี่ย
มา คอยมาคอยมา
ไหนไป
เดี๋ยว ถอยขึ้นไหม ถอยมา ถอย ถอย พ่อ
ไป
มันมีเดือยตัวอันบนมันเป็นเดือยเข่าล่องมันพอดี
มันยิ่งอันนี้บ่ตรงกันนะ เดี๋ยวเขาเนี่ย
ส่วนกันไปรับเหมาเฮ็ดทางลิ้นได้บ่ <laughs> บัดเขาคือมากินกล่อมข้าวเดียวหนึ่ง
บ่ได้ต้องถอดออกไหม
เขามาเอาเงินเป็นหมื่น
นี่
เขามาเอาข้าวเดียว
นับขึ้นอีก
ฮะ
นับขึ้นอีก
ไปดู
นอกจากถอดคลิปตัวนี้ออกก่อน
ถอดได้ยังลูก
มันอยู่คนละระดับกันไหมมันว่าเข้ากันไหมยกตัวขึ้นไหม
มันมาอยู่กับเสียบสิเนี่ยมันลงต่ำจังน้อยเป็น
เดี๋ยวกันถอยขึ้นเอาออก เอาตัวกิ๊บล็อกออกแล้วซุบเข้ามาก่อน ลองมือกันดู เอาถอย อืม หนูอย่าเงียบกันนะ
ไป
ถอยสักหน่อยนิดเดียว ถอยถอยเออ ปาด้า อีกกันดู ถอยไหม
ไว้ไปไป เอาไปบัด
อีก
ทำไมมันออกเป็นชิ้นไข่ชิ้นมันอย่างนี้หรอ
พ่อใหญ่หงายหลังแหมโอ้ย จับแน่
อยู่มาพ่อ โตโตมาพ่อ พ่อ โอ้ยง่ายยากเนาะ ขนาดตรงวันนี้ จะเฝ้าตี
ที่ค่อยๆนึงอะสิมีผิดมีไพ่ไปนั่นติเลย
มันต้องถอยไหมวะนี่มันห่วยหน่อยเออ
ได้ไปล่ะ
เอาเขาไอ้นั่นตัวนั่นก้อนนั่นเอาเขาตัวโต้ให้มันได้ก่อน
อันเขาตัวนี้นะมันเขาไม่ได้เลยดิ น่ะมาเบิ่งบ่นี่
ไปไป
มันก็ทุบกันไม่ได้ดิมันอยู่คนละระดับไหม
แสดงว่าต้องลื้อหมดอ้วน
ฮะ
เปิดตัวนั้นเปิดหมดทุกตัวตัวนั้นแล้วก็เอียงน้ำกันน่ะสุบซะก่อนเขาจะวางลงตัวนี้ไหม ล้างพุ่นไหม
เนี่ย
เปิดเออเปิดล้างนั่นเลย
เปิดตัวนี้ออก
แมน เออ ได้ป่ะบัดนี้บิดใส่กันบัดนี้
อะไร
ตัวทั้งในก็ออกก่อน
เอาตัวโตตัวฝากอ้วนไปอีก
ตัวทั้งในออกออกออกนั่ง
ถอยเด้อ
เออ ได้ป่ะบัดนี้
มันก็บ่เข้ากันเลยวะ
เอาตัวทั้งในออกซะก่อนออกจากร่องมันซะก่อน
บอกแล้วว่าตัวพี่เล่นบ่เข้ากันได้นี่
ตัวไหน
อืม
กันนั้นแล้วเอาปลดตัวล้างตัวนี้สักวันมันจังสิมีจังหวะบีบได้ไหม คุณไปล้างพุ่นไหม
ตัวใด
ล้างพุ่นอ่ะ
รับอีก
ปลดออกหมดเลยอ่ะ
โอ้ยออกสองตัว
เออพอพอเปิดกับเปิดเปิดรถมันได้อยู่ดอก
เออนั่น
ได้บ่บัดนี้ยังได้บ่บัดนี้ เออ
เดี๋ยว
อุ้ยวิน
เนี่ยงัดบ่ ออกบ่
น้ำไหลมานี่ก็สิมา บีลงที่
อ๋อสิพอได้บี
มึงเห็นเบิ่งดู เห็นว่าเป็นแล้วแหละ
โอ้มันสร้างเขาอยู่
<laughs> ยอมแพ้ อ้นยอมแพ้บัดเขาเจ้ามาเอาเงินเฮาหมื่นหนึ่งแหมคือมาเอาคราวเดียวแท้ <laughs> โอ้ย
บ่ถนัด
ขนาดตกกันนั่นยังเฮ็ดได้เสย
ยังลุกขึ้นไปสู่เสียยี่ติ
เออขนาดบันตกบันไดขาเจ็บยังเฮ็ดได้เสยเว้ย
ไหนพะยังครับ มันเป็นอะไร ไหนวะ
เป็นตาได้บ่น้อน้อ อ้ายเปลี่ยนอาชีพใหม่เป็นตาคือตัวนี่
โอ้ยหลาบ่เอาอีสิ
พ่อใหญ่ยุทธ
น้อยๆเฮ็ดยากๆเป็นแต่เฮ็ดง่ายแต่เฮ็ดยาก
ถ้าอย่างเงี้ยครับ กินตัวเดียวราคา
ผู้หนึ่งต้องไปเอาค้อนปอกปอกปอกมาลองกันน่ะ
เป็นตะปีนบ่ขึ้นสองคน
มันเฮ็ดมาแห้งเดียวเดียวก็ได้
ขึ้นสองปีนบ่นี่
จะขึ้นหลังคาเดียว
เข้าเข้าไปเคาะไปเคาะมันก็ได้แล้วเนาะนี่มันจะขึ้นไปเขาอยู่นี่
ไอ้คำจะระวังเด้อฮึบขึ้น
เฮิบก็ปีนลงมาทั้งสองล่ะ
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันสิมามันสิลง
<laughs>
โอ้ยห้องว่างอันนี้ก็คนละระดับเนาะมันก็เข้ากันบ่ได้แล้วเนาะ
นั่นแหละเขายังว่ามันคนละระดับยังว่า
ใส่มันหนีกันไปเถอะ หนีกันเดยกันจ้า
ลงออกมาเท่านั้น
เดี๋ยวนี้ครับผมขอไปเบิ่ง
คันตัวนั้นเขาได้มันตัวนี้ผมว่าเขาลอกอีกที่เขา
มันเห็นก็เจ้าของข้างลิ้นเถอะ ปัดโถ
โอ้ยหลาขึ้นหลังคาสลดมา
มันไม่ได้เฮ็ดยังไงก็ใส่ยาก
เหยียบไปป่ะ
เดี๋ยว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  เอาปอกปอกปอกไปอยู่ ที่นั่นได้หรอ อย่ามันปิ่นนี่
จับไป อันนี้ผมบอกด้วยว่า
เฮ็ดตั้งแต่นั้นบ่ายพุ่นบ่ทันได้แล้ว
ได้บ่
ได้บ่ได้จังได้ได้มันก็ต้องได้
โอ้ระวังเด้อระวังเลยที่เลยนั่นอ่อนลงอ่อนลงน่ะ
<laughs> แนวเหยียบอ่อนลงอ่อนลงแล้วแต่ว่าปีนลง
ได้ไปนี่
ยัง
ก็ได้เขา
โอ้ยเนาะ
บ่มันหมดแบตแล้วติจะได้ไปตากแดดไว้จังซั่น
ของเขากับภาษาซุปกึบเลยเนาะแล้วก็น้ำยาใช่ไหมอันนี้พับใส่อันนี้มันกับว่าหยามันหยามันขอตัว
เออนั่นเรื่องแท้นั่นดีเลยบัดนี้
มันซุบกันบ่ได้ซั่นบ่
มันบ่เข้าเหลี่ยมมันสั่น
มันเดี๋ยวจะเลียมขางๆมัน
อ่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้องว่าพ่ออยู่สิเฮ็ดได้บ่